ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มีภารกิจได้ไปซื้อนมนะครับ ก็เลยได้ลองเทน่านะครับ ที่ได้เอาขึ้นมาจากบ้านนะครับ
โอ้ ชิงเดียวติดเลยครับ
ลองขี่ดูก่อนนะครับ ก็ว่าจะใช้คันนี้ออกทริปนะครับ ว่าจะลองไปสัก สามสิบกิโล สี่สิบกิโลก่อนนะครับ ไปกลับก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ หรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมก็ได้ทำการลองนะครับ ไปซื้อของก่อนนะครับนี่ครับอาการแรกที่เจอก็คือต้องเปลี่ยนโซ่กับสเตอร์ก่อนครับ ว่าโซ่มันน่าจะหมดอายุการใช้งานนานนะครับ อ่า อย่างที่สองก็คือล้างคาบูนะครับ เนี่ยเห็นเกน้ำมันนี่มันอยู่อย่างนี้มันไม่ไม่ขึ้นนะครับ <laughs> มันตายนะครับ แล้วก็เข็มไมล์ก็สายเข็มไมล์ก็ไม่มีนะครับอ่า เกียร์ เกียร์รถน่าจะมีสี่เกียร์นะครับ ไหน เออ สี่เกียร์จริงๆด้วยครับ มันดูแบบเหมือนมันอั้นๆยังไงไม่รู้ เหมือนแบบมัน มันไม่สุดนะครับ ก็คือแบบว่าผมก็เคยขี่ไอ้ตัวหกเกียร์มาก่อนนะ เจ้า ซี ไอ เอฟ นะครับ หกเกียร์ มาขี่แบบสี่เกียร์อย่างนี้มันก็บั่นทอนจิตใจอยู่นิดหน่อยนะครับอันนี้ผมน่าจะยืนพื้นอยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ได้นะครับนี่ก็ยังไม่กล้าขี่เร็วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ได้แค่ลองไปก่อนนะครับ นี่ยังไม่มีเวลาออกมาทำรถจริงๆจังๆเลยนะครับ มัวแต่เลี้ยงลูกอยู่นะครับ ว่าจะหาร้านเอาเข้าร้านให้ร้านทำให้สักหน่อย หาร้านที่เราชอบเราไว้ใจนะครับวันนี้ก็ได้ลองก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ขี่รถมันดูสบายใจดี ดูโล่งดีนะครับ โล่งหูโล่งตาดี สเตอร์เดิมมันน่าจะ สเตอร์หน้า ของเทน่าคันนี้นะของเดิมน่าจะ สิบสี่ สามสิบสี่นะครับสเตอร์หน้าสิบสี่ฟันสเตอร์หลังสามสิบสี่ฟันนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ อ่าก็ถึงที่ ซื้อของแล้วนะครับ กุญแจก็ไม่ใช่ของมันนะครับ
เอ้า
เอ้า ปิด <laughs> ไม่ดับนะครับ
ไม่ดับนะ
ปิดไม่ครับ ปิดไม่ดับนะครับ ต้องดึงโช้คนะครับ
ดึงโชคยังดับ
ปัญหาที่สองที่สามก็น่าจะมีเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ว่าจะลองลองดูก่อนสักตั้งหนึ่ง
ครับเมื่อกี้ก็อาการ ปิดกุญแจไม่ดับนะครับ เจอแล้วอาการแรกปิดกุญแจไม่ดับ ได้ดึงโชคเอานะครับ กุญแจก็เป็นของอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาเปิดก่อนนะครับ
ที่ผมชอบตัวนี้ก็คือมันมันขี่สะดวกนะครับ ขี่ง่ายดีนะครับ ไม่เหมือนเจ้าแรลลี่ มันก็สูงไปมาแค่นี้มันก็ ลำบากนะครับ มันขึ้นยากลงยากนะครับ เรามาซื้อของแป๊บเดียวก็ กลับ นี่ก็น่าจะเหมาะ แต่ว่าเดินทางไกลก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะหาวันว่างๆไปลอง หลังจากเปลี่ยน โซ่เปลี่ยนสเตอร์แล้วก็ล้างคาบู เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ผมจะทำแค่นี้ก่อนนะครับ อย่างอื่นผมจะไม่ยุ่ง เรื่องระบบไฟอะไรผมก็ไม่ยุ่งนะครับ เดิมๆไปอย่างนั้นนะครับ เราจะขี่ไปเขื่อนลำปาวนะครับ แต่ว่าเราต้องหาวัน ว่างๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ ซื้อของเสร็จแล้วก็เดินทางกลับนะครับ ฟังเสียงนะครับมันจะแบบอัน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 นะครับ <laughs> มันอั้นหรือมันสุดเกียร์ผมก็ไม่รู้หรือมันต้องรอรอบหรือเปล่านะครับ มันมีรอบของมันนะครับมันก็ บิดเปิดเป็นมานะครับ แต่ผมไม่มั่นใจกับโซ่ เท่าไหร่ผมก็เลยไม่กล้าบิดนะครับ ไฟหน้าก็ น่าจะขาดนะครับ ไฟหน้าขาด ตอนนี้ก็ขี่กลางคืนไม่ได้นะครับ ถ้าจะขี่ต้องมี ไฟฉายอะติดหมวกอะติดหัว ตอนแรกที่ผม จะเอามานี่ก็คือจะเอาไปส่งน้ำนะครับ พอดี มันไม่ได้ไปทำส่งน้ำนะครับพอดี <laughs> ไม่มีคนเอาลูกให้นะครับก็เลยไม่ได้ไปส่ง ก็จะกลายเป็นว่า จะมาทดลองขี่ออกทริปนะครับ จากบ้านผมเนี่ยไปเขื่อนลำปาวก็ประมาณสัก สามสิบโลได้นะครับ ไปกลับก็ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบหน่อยๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการได้ออกมาลองนะครับ ตั้งแต่เอามาก็ได้แค่สตาร์ท ขี่วนๆหน้าบ้าน วันนี้ได้ออกมาลองก็ ถือว่าระยะทางก็ ไกลพอสมควรนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ แค่มาซื้อของนะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะ แล้วผมจะรอวันว่างๆผมจะทำคลิปออกไปเขื่อนลำปาวนะครับ ด้วยเจ้าเทน่านะครับคันนี้แหละครับคันที่ผมขี่เนี่ยแหละครับ ผมจะต้องเปลี่ยนสเตอร์โซ่แล้วก็ล้างคาบูแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมจะทำแค่นี้นะครับ นี่รอบเครื่องก็ขึ้นค้างอย่างนี้นะครับ
รอบเครื่องค้างนะครับ
ตอนเครื่องมันร้อนนะครับ ปิดก็ไม่ดับด้วยนะครับ
ปิดไม่ดับ
<laughs> ต้องดึงโชว์เอานะครับ